คุณเห็นเราไหมเห็นนะเปล่าคุณไม่เห็นหรอกก็เพราะพวกเรานะี่ยตัวเล็กพวกเราคือแก๊งสารพิษที่อยู่ใน PM 2.5เราคือ PAH สารพิษชนิดหนึ่งที่ทำให้นายเป็นมะเร็งได้ เราเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์จากถ้อยเสียรถยนต์โรงงานอุตสาหการรมต่างๆไปจนถึงควนบุรีอออออโอ้ยโคตรแย่เลยเราคือประหลาดเราทำลายระบบประสาททำให้เป็นอม,มพาตเป็นมะเรง็งจนถึงความผิดปกติทางพันธุก,กรรมเราเกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมันและถ่านหินระเหยเป็นไอคอยรังแกทั้งคนและสัตว์และยิ่งถ้าได้เจอเด็กกำลังโตเนี่ยใช่เราคือ เราคือสารหนูเรามาจากฟีมือของพวกนายเองเราเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมการทําเหมืองการทําอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และยาฆ่า,มาแมลงถ้าเราอยู่กับนายเป็นนานๆนายก็จะเป็นโรคผิวหนังแบบเราใครเข้าใกล้เราก็จะรู้สึกมึนๆหรือว่าชาๆและอยากอาเจียนรู้ตัวอีกทีเราก็จะอยู่ในระบบประสาทของนายแล้ว ถ้าเราโมโหนะเราก็จะแกล้งปอดของนายจนนายอาจจะตายได้ส่วนไอเนีย่ยชื่อแคดเมียมเป็นโลหะหนักเหมือนเรามันนะ่ะเกิดจากการทําอุตสาหกรรมต่างๆเช่นเหมืองแร่สังกะสีทองแดงและตะกัวแต่เป็นพวกรอบกัดกัดจนต่างๆในร่างกายผิวหนังปอดทางด้อนอาหารและกระดูกเรามีขนาดเล็กกว่าเส้นผมถึง25เท่าเราเข้าสู่ร่างกายทางโพงจมูกได้เพราะเรามีขนาดเล็กกว่า pm1 จากนั้นเราก็เข้าสู่เส้นเลือด เห็นไหมล่ะว่าเราน่ากลัวขนาดไหนเราจะทําให้นายเป็นโรคต่างๆโรคหลอดเลือดในสมองโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหัวใจขาดเลือดโรคมะเร็งปอดโรคติดเชื้อเชียบพลันในระบบหายใจส่วนล่าง ปัจจุบันพวกเราป่วนไปทุกที่อย่างสบายใจเพราะกรมควบคุมมลพิษยังไม่รวม PM 2.5เข้าไปคำนวณดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศดัชนีคุณภาพอากาศคือค่าตัวเลขที่ใช้รายงานคุณภาพอากาศรายวันเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าข้อมูลอากาศสะอาดหรือสกปรกเพียงใดในตอนนี้อากาศสะอาดหรือมีมลพิษเพียงใดประเทศไทยคำนวณแค่โอโซนในตรเจนออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์และ PM 1 0 ดัชนีคุณภาพอากาศของไทยจึงยังไม่แสดงค่าที่แท้จริงและครบถ้วนยกตัวอย่างเช่นในช่วงเวลาเดียวกันดั The ชนีคุณภาพอากาศ PM10 คือ63ดัชนีคุณภาพอากาศ PM2.5 จะเป็น157หากเราคำนวณ PM10 อย่างเดียวดั The ชนีคุณภาพอากาศจะแสดงผลที่ระดับปานกลาง แต่ถ้าเอา PM 2.5มาคำนวณด้วยจะวัดดัชนีคุณภาพอากาศได้157ซึ่งเป็นระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนั่นหมายความว่าถ้าเรายังไม่นำ PM 2.5ไปคำนวณเราก็จะยังไม่สามารถรับรู้ดัชนีคุณภาพอากาศที่แท้จริงและครบถ้วนร่วมบอกกลมควบคุมมลพิษให้นำ PM 2.5มาเป็นส่วนหนึ่งในการคำนวณดัชนีคุณภาพอากาศเพื่อยกระดับมาตรฐานการวัดคุณภาพอากาศของไทยได้ที่ www.greenpeace.or.th